รุณ ยังเทิดทูนบูชาด้วยอาลัย หลายสิบปีที่พ่อต้องต่อสู้ คอยอุ้มชูดูแลช่วยแก้ไข พ่อลาลับนับแต่นี้ไม่มีใคร สิ้นพ่อไปใจลูกเศร้าสุดราวราน แม้รู้ดีว่าที่สุดมนุษย์นั้น ต้องถึงวันตายดับลับสังขาร เมื่อสิ้นบุญสูญสิ้นทั้งวิญญาณ แต่ดวงมารพ่อลูกยังผูกพัน จะสถิตแนบในใจนิรันดร์ ทุกคืนวันลูกรำลึกถึงพระคุณ วอนองค์เทพเสกสวรรค์เปิดม่านฟ้า ช่วยเมตตารับพ่อก่อเกื้อหนุน คุณความดีเมตตาช่วยการุณ คอยเจือจุนบนสวรรค์นิรันดร์เทอญ ด้วยรักและอาลัยยิ่งจากลูกๆค่ะ